ต้องเรียนนิดนึงครับว่าในปีนี้เนี่ยจากปีที่แล้วผ่านมาในส่วนของโควิดนะครับเราก็สามารถยังรักษารายได้นะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีกำไรนะครับใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาแล้วก็สามารถจ่ายปันผลได้ค่อนข้างดีนอกจากนั้นในปีนี้เรามีสายการผลิตใหม่ก็คือ เอ็น ที สิบเอ็ด เกิดขึ้นจากที่ผ่านมาตราเพชรเองเนี่ยมีข้อจำกัดก็คือฝั่ง supply สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเรามีความพร้อมความยืดหยุ่นในการผลิตสินค้าในกลุ่มไม้ที่หลากหลายขึ้นปีนี้เราตั้งเป้าเป้าหมายการเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่า challenge กับเราไหมแน่นอนมัน challenge กับเราเหมือนกันกับภาวะเศรษฐกิจซึ่งยังไม่แน่นอนแต่ถามว่าตราเพชรเนี่ยมีสี่ช่องทางจัดจำหน่ายนะครับมีผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือเอเย่นมีผ่านทางด้านโครงการก็คือขายตรงโครงการซึ่งอดีตเนี่ยก็ถือว่าซบเซาแต่ถามบอกว่าเราเองก็มี คู่ค้านะครับใน Developer แบรนด์หลักๆหลาย แบรนด์ Modern Trade นะครับซึ่งณวันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งซึ่งมีอัตราการเติบโตที่ดีและสุดท้ายก็คือต่างประเทศ จริงๆแล้วเนี่ยการเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าภายใต้พื้นฐานไม่มีข้อจำกัดเช่นล็อกดาวน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะไปได้เพราะด้วยเหตุผลว่าณวันนี้อย่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย จะเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการห้ามข้ามนะครับในส่วนของบุคลากรแต่ถามบอกว่าการทำธุรกรรมยังเดินได้ไหมยังเดินได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองภาพว่าการตั้งเป้าหมายการเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ข้อจำกัดเนี่ยเป็นความท้าทายแต่ถ้าทุกอย่างผมก็เชื่อว่ามันเป็นทิศทางที่ดีแน่นอนนี่คือคือการเติบโตเพราะฉะนั้นตราเพชรเองเนี่ยสินค้าที่มีมันคือกลุ่มหลังคาและผนังนะครับวันนี้ต้องมองว่าเรามีครบ มันเหมือนกับว่าวันนี้เราเราเราครบเซตทุกอย่างเพราะฉะนั้นวันที่เราซื้อคุณเคยได้แค่หลังรายได้หลังคาแต่วันนี้เรามีทั้งรายได้ในส่วนฝ้าและผนังด้วยแต่ก่อนเนี่ยหลังคาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหลายปีที่แล้วตอนนี้หลังคาผมว่าเหลือประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแน่นอนส่วนที่เสริมขึ้นมาก็คือผนังแต่ผนังที่มันเข้ามาเนี่ยมันก็มีทั้งผนังที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ผนังที่เป็นอิฐมวลเบา เพราะณวันนี้ที่ตราเพชรเติบโตมาเนี่ยยังเป็นแนวราบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสมีไหมโอกาสยังมีแนวดิ่งอีกเพราะปีนี้ที่เราทำ เอ็น ที สิบเอ็ด เกิดขึ้นมาเนี่ยเรามาเน้นเรื่องสินค้าผนัง ซึ่งพื้นผิวของผนังเนี่ยมันเยอะถ้าเราคิดจากต้นทุนวัสดุเราต้องมองภาพว่าหลายปีที่ผ่านมารายได้ที่ตราเพชรเข้ามาเนี่ยจะเป็นหลัง ต้นทุนของบ้านเนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันนี้อนาคตถ้าจากนี้ไปด้วยแบรนด์รู้จักเราก็คงจะได้จนถึงขึ้นไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆต้องมองภาพว่าถ้าตัวของของสินค้าทดแทนไม้เนี่ยถ้ายิ่งเป็นพื้นเนี่ยมาจิ้นมันอาจจะได้ไปถึง สี่สิบห้าสิบ นะครับแต่ถามว่าณวันนี้ที่เราทำหลังคามาหลายปีเนี่ยเราเคยวาง target ไว้ ยี่สิบห้าถึ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งผมก็เชื่อว่าปีที่แล้วเรามีได้จนถึง ยี่สิบเก้า นะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือว่าณวันนี้เราก็ปรับเป้าหมายอย่างน้อยให้อยู่ใน range สัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ขึ้นไปนะครับผมก็เชื่อว่า Product Mix มากกว่ามันจะเป็นส่วนที่หนึ่งถ้าเราสินค้ากลุ่มผนังกลุ่มพื้นต่างๆเข้ามาเสริม กับกลุ่มหลังคาในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นซึ่งอนาคตน่ะมันเป็นไปได้ว่ากลุ่มผนังต่างๆพวกนี้มันน่าจะกลับด้านกันก็คือหลังคาก็อาจจะลงมาเหลือสักสี่สิบนะครับแต่ว่าตัวของผนังก็ขยับไปเป็นหกสิบแต่แน่นอนไอ้ยอดซื้อยอด รายได้ของบริษัทนะครับก็น่าจะเติบโตขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยเราต้องตั้งเป้าหมายเติบโตไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีการทำบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดกันมาเมื่อห้าปีที่แล้ววันนั้นตราเพชรอาจจะไม่มีสินค้าครบอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่จะพิสูจน์ยังไงให้คนก็เห็นว่าคุณมีสินค้าครบเซต การทำบ้านออกมาทั้งหลังเนี่ยมันคือเป็นตัวพิสูจน์สองผมก็เชื่อว่าช่องทางที่เขาขายเราอยู่เนี่ยวันนี้เขาก็ขายยังไม่ครบเขาอาจจะขายแค่หลังคาแต่เขาอาจจะไม่ขายผนังใช่ไหมครับงั้นง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณมีครบมันตอบโจทย์ตรงที่ว่าหนึ่งคุณสะดวกคุณคุยกับเราคุณซื้อได้ครบทุกอย่าง ถ้าเป็นโครงการก็เช่นเดียวกันในแง่โลจิสติกก็ make sense เพราะเหตุผลว่าคุณก็ไม่ต้องไปซื้อใครซื้อจากเรา สินค้าก็ส่งจากโรงงานที่เดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าณวันนี้เป็นเป็นเรื่องราวของการที่ทำให้ลูกค้ามองเห็นว่า ไอ้ที่สินค้าตราเพชรมีทั้งหมดเนี่ยคุณสร้างบ้านได้ทั้งหลังแต่การที่มาทำเป็นบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมันมองโจทย์โจทย์หนึ่งว่าณวันนี้ด้วยค่าแรงด้วยเวลาต้นทุนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าคุณทำในเวลาที่ควรจะเป็นอย่างอย่างบ้านที่นั่งอยู่เนี่ยเราพูดกันถึงเจ็ดสิบห้าตารางเมตรเจ็ดสิบห้าตารางเมตรใช้เวลาก่อสร้างแค่สามสัปดาห์ ถูกไหมครับณวันนี้ถ้าเป็นราคาราคาขายที่เราตั้งอยู่ประมาณล้านสองก็ตกตารางเมตร หนึ่งหมื่นหกพัน ซึ่งก็ไม่ได้แพง ใช่ไหมครับแต่ถามบอกว่าแล้วเราจะทำอะไรต่อตรงนี้เราคงมองหนึ่งกับคู่ค้าขายสินค้าให้เราครบสองคู่ค้าบางรายเขาก็อยากเขาก็มีผู้รับเหมาในมือเขาก็สร้างบ้านประกอบขายก็มีลูกค้ากลุ่มพวกนี้เข้ามาหรือณวันนี้บริษัทรับสร้างบ้านประกอบขายเขาก็อยากซื้อกับเราเพราะว่าเราตอบโจทย์ได้ก็คือผนังที่ความสูงต่างๆเนี่ยคุณไปซื้อในตลาดไม่มีแต่ของเราทำให้ทีเดียวเสร็จการที่ตราเพชรจะทำบ้านน็อกดาวน์เองเนี่ยคงคงยังไม่ใช่เรื่องที่ตราเพชรจะทำที่ที่มองไว้ตรงนี้นะครับคืออยากจะมองภาพว่าหาหา partner ก่อนในกลุ่มพวกนี้แล้วเรา supply ของให้เขาแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมองไปอีกช็อตหนึ่งว่าในกรณีถ้าเกิดเขาไปไม่ได้เขาไม่พร้อมจะเป็นเงินทุนหรือจะเป็นอุปกรณ์เราก็สามารถทำได้ถูกไหมครับแต่เราเราคงอยากจะต้องมองภาพว่าเพราะบางสิ่งบางอย่างการเดินธุรกิจเนี่ยจะไปมองว่าเราทำเองทุกอย่างคงไม่ได้เราคงอยากจะมองภาพว่าเออถ้าวันนี้สินค้าที่เราทำไปแล้วช่วยให้ต้นทุนเขาต่ำลงให้เขาตอบโจทย์ได้ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดเราสามารถหาลูกค้ากลุ่มสร้างบ้านประกอบได้ไหมซึ่งอาจจะมีในกระจายในภูมิภาคซึ่งจากที่ตอนเราทำบ้านน็อกดาวน์หลังเนี่ยเราเชื่อว่าเขามีงานเต็มมือ แล้วสองการที่เขาซื้อตรงกับเราผมเชื่อว่าเขาประหยัดต้นทุน ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมผมว่าเรื่องราวพวกนี้บางทีเขาอาจจะมีสินค้าบางตัวที่เขาอยากพัฒนาเพิ่ม ใช่ไหมครับ ในขณะที่ไม่มีขายในท้องตลาด อันนี้ก็เป็นโอกาส เราก็เลยมองภาพว่าณวันนี้ในโอกาสที่คนจะออกไปทำธุรกิจด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ renovate อาคารเก่าให้ทำสร้างใหม่ ผมว่านั่นคือคือตัวที่ตอบโจทย์ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ย ตัวไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยมันไม่กลัวน้ำนะครับสองเนี่ยถ้าเราดูวิธีการทำผนังแบบเดิมเนี่ยคุณจะมีสองวิธีวิธีหนึ่งก็คือฉาบเรียบแล้วก็ทาสี ซึ่งคุณไม่น่าจะเข้าไปอยู่ได้หลังจากที่เสร็จก็ยังต้องทิ้งไว้ให้สีมันหายสองติดวอลเปเปอร์คราวนี้วอลเปเปอร์เมื่อติดไปมีความชื้นก็ลอกนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือหนึ่ง เป็น digital printing ทำจบ มันมีสองแบบ pattern หนึ่งก็คือลายปกติที่เราขายลายอิฐนะครับหรือสีหิน หรือ your own design ถ้าดูจากข้างหลังจะเห็นว่าเป็น own design ก็คือคุณอยากทำร้านกาแฟแบบนี้ไหมคุณก็ทำได้เพราะฉะนั้นเราคงมองจุดเริ่มต้นจากสิ่งที่ในแนวราบให้ตอบโจทย์เขาก่อนนะในแง่ต้นทุนสองเราก็มองแนวดิ่ง เพราะแนวดิ่งเราเชื่อว่าถ้าคุณจะใช้วิธีทำ คอนโดในห้องแล้วทำผนังแบบไม่ต้องมานั่งฉาบ แบบนี้ก็เป็นโจทย์ตอบนะ แต่ถามบอกว่าณวันนี้ถ้าเราดูจากตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องบอกว่าคอนโดอาจจะต้องแผ่วหน่อย แต่ถามว่าการที่ทำให้เขารับรู้รับทราบ ความพร้อม อันนั้นอันนั้นคือคือสิ่งที่เราจะทำถ้าพูดถึงโครงเนี่ยเรามีโครงหลังคาอยู่แล้วใช่ไหมครับมีมีโครงหลังคาเพียงแต่ว่าก็เป็นเรื่องของการเพิ่มเครื่อง ถ้าคิดว่ามันไม่พอ แต่อย่างที่เรียนว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่องทางของการขายโครงการมัน drop นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะบริหารก็คือว่าทำยังไงจะให้อัตราการใช้เครื่อง นะครับสูงสุด ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเงินลงทุนในเรื่องพวกนี้ไม่ได้ยากกับวัสดุปิดต่างๆ พวกนี้อันนี้มันมีอยู่แล้วในบริษัทนะครับเพียงแต่แค่ว่าหนึ่งจับ ให้มันถูกต้องถูกเวลาเข้าไป ปีนี้เนี่ยจริงๆ ปลายปีเนี่ยณวันนี้เราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ จากปีที่แล้วเราตัดสินไปเมื่อ สิบสาม พฤศจิกาในไทม์ไลน์เนี่ยเราคงจะมองไปในช็อตตอนปลายปีนะครับในการที่อาจจะต้องสร้าง scale down ออกมาให้ให้ match กับความต้องการณณวันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น learning ของเราเหมือนกันว่าเอ๊ะการที่เราทำขึ้นมาในไซส์ เจ็ดสิบห้า ตารางเมตร ในมูลค่าการขาย หมื่นหกพัน เนี่ยมัน make sense ไหมกับตลาด แต่ผมเชื่อว่าเป็นไปได้ สอง บางทีมันอาจจะมีกลุ่มลูกค้าที่อาจจะต้องการไซส์ที่เล็กกว่านี้อ่าอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เราพยายามจะต้องค่อยๆ ปรับให้ตรงกับโจทย์ที่ต้องการ จริงๆตราเพชรเนี่ยต้องบอกนะครับว่า ถ้าถอยไปตั้งแต่บริษัทจดทะเบียนเนี่ย สิบห้าสิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบไม่มีปัญหาเรื่อง cash flow เลยนะครับ หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการการซื้อหุ้นคืนในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมองจากสองมุม บางทีราคาหุ้นมันไม่อยู่ในปัจจัยพื้นฐานที่เราธุรกิจที่ควรจะเป็นนะครับสอง ถ้าเราไปซื้อหุ้นเนี่ย คืนเนี่ยภาระของเงินที่ไปจม กับ cash operating ไม่ดีเนี่ยก็คงเป็นปัญหาแน่ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำมาตลอด สอง ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมองภาพว่าถ้าดู EBITDA อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เกาะอยู่ตัวเลขประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้าน สายการผลิตใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยหลักๆแทบจะใช้ cash จาก operating ทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นมันภาระของเงินกู้ในระยะยาวเนี่ยตราเพชรไม่ค่อยมีแล้วก็ถ้าถามว่า ดี อี ในสัดส่วนต่อทุนเนี่ย สูงสุดที่เรามีณขณะนี้คือจุดเจ็ดซึ่งถือว่าต่ำมากแต่จริงๆแล้วก็คือตั้งเป้าไว้ก็คือว่าเราคงคงไม่เกินหนึ่งนะครับแต่ถามบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีวันวันที่ธุรกิจไม่ดีเนี่ย cash operating เราต้อง confirm เราต้อง firm ให้ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่ดีปีแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีไปไปปรับเรื่องโครงสร้างหรือลด เงินเดือนอะไรต่างๆแต่เราสามารถเรากลับมามองในทิศทางว่าเออเรามาช่วยกันทำอะไรในส่วนที่จะสร้างรายได้ให้กับบริษัทดีกว่าถ้าไปดูประวัติศาสตร์นะครับหรือ record ของตราเพชรในการที่ประกาศเรื่องจ่ายเงินปันผลนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิหลังหักสำรองเนี่ยเราจ่ายเกินกว่านั้นคือ เจ็ดสิบ นะครับสองเนี่ยทุนจดทะเบียนวันนี้ปัจจุบันเนี่ยจากปีที่แล้วสาม เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเนี่ยมันน่าจะลดเหลือเหลือ แปดร้อยห้าสิบห้า ในมุมที่ดีกับนักลงทุนก็คือกำไรที่เพิ่มขึ้นคืออย่างน้อยมี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าจะดูจากล่าสุดเนี่ย สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยในรอบ ห้า ปีเนี่ยเราจ่าย สี่สิบ ตังค์ นะครับณวันนี้ในปี หกสาม ที่จบลงเนี่ยเราจ่าย สี่สิบสอง ตังค์เพราะฉะนั้นเราน่าจะมองเห็นภาพว่าโอกาสที่บริษัทจะจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นนะครับต่อหุ้นซึ่งสถานะราคาปัจจุบันเนี่ยเราก็มองว่ายิวก็น่าอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ